ดูบรรยากาศการทวงหนี้ดีกว่านั่งรถแห่เลยแล้วพูดใส่โทรโข่งลองดูฮะ
ค่ะ
น้องชาวป่าย่างนะคะ วันนี้ไม่ได้มาเสียงเข้ามาตามนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาตามนี้ค่ะก็อภัยในเสียงที่อาจจะทำให้รบกวนด้วยนะคะพอดีมีพนักงานค่ะบ้านอยู่ป่าย่างไปทำงานที่บริษัทขนส่งค่ะที่หมายเสียบ สูนไปส่งวันแล้วไม่มาทำงานสูนไปกับตังเมื่นสามพันว่าบาทค่ะจนแจ๊กแจ๊กแล้วตอนนี้เจ้าของบริษัทจนแจ๊กแจ๊กแล้วมาตามนี้ค่ะใครรู้จักมั้งเจอมี่ค่ะบ้านอยู่หลังไหนไม่รู้เจอมี่ใครรู้จักมั้ง
คุณผู้ชมครับนี่คือมิติใหม่แห่งการทวงเงินหรือไม่ล่าสุดเราไปเจอกับคุณจันสุดานะฮะคน
ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะ ไม่ได้
ค่ะ
นี้แหละฮะที่พูดโทรโข่งเพราะว่าภาพนี้ทางสมาคมสื่อสารมวลชนนครศรีธรรมราช วี สาม เขานำมาเผยแพร่มันเลยมีคำถามบอกเจ๊เจ๊โกรธใครมาเจ๊ต้องนั่งรถประกาศหาเสียงขนาดนี้เอ้ยอันนี้ก็น่าโกรธคุณผู้ชมครับวันนี้เขาเปิดใจว่าเขาต้องทวงเงินแบบมิติใหม่เนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีลูกน้องเขาทำบริษัทขนส่งประเด็นเลยก็คือว่าลูกน้องคนนี้เขาเคยเตือนแล้วเขาจับพิรุธได้ลูกน้องคนนี้จะส่งสินค้าเฉพาะเก็บเงินปลายทาง
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เก็บเงินปลายทางยายนี่จะไม่ยอมออกไปบริการเขาบอกว่าพอเก็บเงินปลายทางเช่นสมมติต้องเก็บร้อยหนึ่งปรากฏว่าไอ้ลูกน้องหักหัวคิวสองร้อยเหมือนยักยอกเงินเขาจับได้ครั้งที่หนึ่งตักเตือนว่าเองอย่าทำอีกนะลูกน้องบอกค่ะค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูจะไม่ทำแล้วปรากฏมันทำอีกฮะจนกระทั่งเขามาเช็คยอดบิลปรากฏโดนลูกน้องโกงไป
เออ
หมื่นสามพัน แล้วลูกน้องมันลาออกเลยฮะเจ้าตัวบอกเอ้าแล้วบริษัทพี่ทำขนส่งพี่จะต้องคืนเงินสังกัดแม่อีก หมื่นสามพัน พวกพี่ต้องมารับผิดชอบสุดท้ายตัดสินใจนั่งรถโทรโข่งแบบนี้ไปประกาศหน้าบ้านของใหญ่ลูกน้องคนนี้เห็นภาพในคลิปขวามือใช่ไหมฮะพ่อแม่ของคนที่โกงเนี่ยบอกไม่รู้ว่าลูกไปไหนเขาบอกว่าเขาจนปัญญาเพราะเงิน หมื่นสามพัน สำหรับเขาก็เยอะแล้วทำไมลูกน้องซึ่งให้โอกาสครั้งที่หนึ่งที่เคยยักยอกยังไม่สำนึกแล้วเอาไปเบ็ดเสร็จ หมื่นสามพัน แล้วลาออกเลย
ด้วยความที่อยากได้เงินอยากได้เงินคืนเพื่อมาจ่ายให้กับพนักงานต่ออย่างนี้ในในในวันที่สองอะค่ะก็คือหนูต้องจ่ายค่าคอมให้กับพาร์ทไทม์แล้วก็กลายเป็นว่าตอนเช้าอะค่ะก่อนที่ พนักงานทุกคนจะนำจ่ายพัสดุทุกชิ้นออกได้เนี่ยเราต้องคืนเงินของเมื่อวานให้กับบริษัทใหญ่ก่อนซึ่งถ้าเราไม่ไม่จ่ายจำนวนสมมติว่าวันนี้หนูเก็บเงินมาได้ทั้งหมดทั้งทั้งสาขาเนี่ยสามแสนหนูก็ต้องโอนเงินส่วนนี้ไปเข้าบริษัทสามแสน ใช่พอมันไม่ครบพอมันไม่ครบแล้วมันขาดในส่วนที่พนักงานคนนี้เอาไปอะค่ะหนูก็ต้องชดไปก่อนพอหนูชดก่อนปุ๊บไอ้เงินที่หนูเอาชดก่อนเนี่ยก็คือมันเป็นเงินที่หนูสำรองไว้จะจ่ายให้กับ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีลูกน้องรายนี้แล้วนะฮะเรื่องยักยอกทรัพย์